ค่ะสวัสดีค่ะฉันชื่อครูปุ๋ยสอนภาษาไทย ค่ะสวัสดีค่ะฉันชื่อครูปุ๋ยสอนภาษาไทย ภาษาไทยเรียนง่ายจริงๆภาษาไทยเรียนง่ายจริงๆ สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนครูชื่อครูชนัญชิตาปตาทะโกสอนในรายวิชาภาษาไทยค่ะ เอ๊ะคำมีชีวิตไหมคะนักเรียน มีหรือไม่มีกันแน่นะ วันนี้ครูจะมาบอกหลักการจำคำเป็นคำตายเพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันก่อนที่จะเริ่ม วันนี้ครูมีเพลงมาให้นักเรียนได้ไปฝึกร้องเพลงชื่อว่าหลักจำคำเป็นหลักจำคำตายโดยใช้ทำนองเพลงนิ้วโป้งอยู่ไหน แน่เป็นอย่างไรบ้างคะคุ้นกับทำนองเพลงบ้างไหมคราวนี้เราจะนำเนื้อร้องไปใส่ในทำนองเพลงแล้วร้องไปพร้อมกันค่ะพร้อมแล้วไปร้องกันเลย
หลักจำคำเป็นหลักจำคำตายจำอย่างไรจำอย่างไรไม่ยากเลยจงลองฟังไม่ยากเลยจงฝึกร้อง ก่อนอื่นดูที่ก่อนอื่นดูที่เสียงสาระเสียงสาระจะไม่น่าแตกต่างกันจะไม่น่าแตกต่างกันยาวคำเป็นสั้นคำตาย หลักจำคำเป็นหลักจำคำเป็นสระเสียงยาวสระเสียงยาวเช่นสระอาอูเช่นสระอีโอและสะกดด้วยมาตราหนุ่มยวง หลักจำคำตายหลักจำคำตายสระเสียงสั้นสระเสียงสั้นเช่นสระอาอุเช่นสระอืโอและสะกดด้วยมาตรากบฏ ให้เธอคำหนึ่งให้เธอคำหนึ่งและนึกถึงฝากคิดถึงเพลงของครูไว้ให้ดีเพลงของครูไว้ให้ดีชั่วชีวันจะไม่ลืมเลือน
จบลงไปแล้วนะคะกับเพลงหลักจำคำเป็นหลักจำคำตายเด็กๆอย่าลืมไปฝึกร้องกันบ่อยๆนะคะทีนี้เราจะมาที่จุดประสงค์การเรียนรู้ค่ะ 1. เด็กๆต้องบอกลักษณะของคำเป็นคำตายได้ 2. อ่านออกเสียงคำเป็นคำตายได้ถูกต้อง 3. จำแนกคำเป็นและคำตายได้ถูกต้อง 4. มีความสนใจในการเรียนภาษาไทยและ 5. เห็นความสำคัญของคำเป็นและคำตายค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้ความรู้เบื้องต้นการเรียนรู้เรื่องคำเป็นคำตายกันนะคะนักเรียนคำเป็นเราจะสังเกตที่สระและตัวสะกด เมื่อไหร่ที่คำหรือพยางค์ผสมในมาตราตัวสะกดแม่กอกา หรือเขาเรียกว่าไม่มีตัวสะกดนั่นแหละค่ะนักเรียน เมื่อผสมกับสระเสียงยาว ให้หนูรู้ไว้เลยนะคะ ว่านั่นคือคำเป็น เช่น สระอา สระอี สระอือ สระอู สระเอ สระแอ สระโอ สระอ สระเอ สระเอีย สระเอือ สระอัว รวมไปถึงสระเกิน นั่นก็คือสระอำไอไอเอาหรือรือลึลือ เอ๊ะ ครูคะสระเกินคืออะไร สระเกินก็คือมาตราตัวสะกดที่เป็นได้ทั้งสระและก็เป็นได้ทั้งมาตราตัวสะกดคือแม่กลมและแม่เกย แม่เกิลนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะหลักของคำเป็นเมื่อเรามีตัวสะกดเข้ามา แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามาตราตัวสะกดนั้นน่ะเป็นคำเป็น นักเรียนคะคุณครูมีหลักจำให้ค่ะ นั่นก็คือคำว่านมยวงทำไมคุณครูบอกว่านมยวง เพราะว่านมนอหนูเกิดจากแม่กล มอม้าเกิดจากแม่กลม ยอยักษ์เกิดจากแม่เกย วอแหวนเกิดจากแม่เกิล และงองูเกิดจากแม่กงนั่นเองค่ะ ลำดับต่อไปเป็นการสังเกตคำตายค่ะนักเรียน สระเมื่อเราได้ยินของคำเป็นแล้วนั่นก็คือสระเสียงยาว แต่คำตายต้องเป็นเสียงสั้น เป็นยาวตายสั้นนะคะ สระเสียงสั้นเมื่อประสมกับคำหรือพยางค์ที่เป็นมาตราแม่กอกา เช่นคำว่ากะทิธุระอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ
โดยจะมีสระเสียงสั้น
ได้แก่อะ อิ อือ อู เอ แอ โอ อ เอ เอีย เอือ และอัวนะคะ แล้วหลักสังเกตของคำตายเมื่อเจอมาตราตัวสะกดล่ะคะคุณครู เราต้องไปดูอย่างไร ไม่ยากเลยค่ะเด็กๆ มีแค่3มาตราเองค่ะ นั่นก็คือมาตราแม่กก กด และกบ วิธีหลักจำง่ายๆค่ะ เอา3ตัวมารวมกันก็จะได้คำว่ากบฏ ใครเป็นกบฏก็ต้องตายนะคะ นี่แหละค่ะ หลักจำคำเป็นหลักจำคำตาย เด็กๆคะ เดี๋ยวเรามาฝึกเล่นเกม หาคำเป็นคำตาย จากคำที่คุณครูกำหนดให้นะคะ ไปกันเลย คำนี้อ่านว่าอะไรคะเด็กๆ กุญแจค่ะ กุญแจเป็นคำเป็นหรือคำตาย อย่าลืมนะคะเด็กๆ เขามี2พยางค์นะ พยางค์ที่1 พยางค์ที่2 เป็นคำเป็นหรือคำตาย กุญแจเป็นคำเป็นทั้ง2พยางค์เลยค่ะ ดัง คำว่าดังเป็นคำเป็นหรือคำตายคะ เป็นคำเป็นค่ะ เพราะสะกดด้วยมาตราแม่กงค่ะ คำนี้อ่านว่าอะไรคะ เจ้าสัว เจ้าสัวเป็นคำเป็นหรือคำตายคะ เป็นคำเป็นทั้งสองพยางค์ค่ะ โควิด เป็นคำเป็นหรือเป็นคำตายคะ เอ๊ะ พยางค์ที่หนึ่งพยางค์ที่สองเป็นเหมือนกันไหมนะ เฉลยโควิด คำว่าโคเป็นคำเป็น ส่วนวิดเป็นคำตายค่ะ วัคซีน คำนี้ก็สองพยางค์เหมือนกันนะคะ เอ๊ะวัคเป็นคำเป็นหรือคำตาย ค่ะวัคเป็นคำตาย ส่วนซีนเป็นคำเป็น เพราะว่าเป็นทั้งสระเสียงยาวและมาตราตัวสะกดแม่กนค่ะ แป้ง เป็นคำเป็นหรือคำตายคะ
เฉลย แป้งเป็นคำเป็นค่ะ
รถถังเป็นคำเป็นหรือคำตายคะ รถถังเป็นคำตายและเป็นคำเป็นค่ะ พยางค์แรกคือคำว่ารถ สะกดด้วยดอเด็กต้องเป็นคำตาย ส่วนถังเป็นคำเป็นสะกดด้วยแม่กงค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้เล่นเกมแล้วนักเรียนได้เรียนรู้อะไรบ้างคะ เอ๊ะนักเรียนคิดว่าคำเป็นคำตายเนี่ย มีความสำคัญอย่างไร และมีประโยชน์อย่างไรคะ แน่นอนค่ะคำเป็นคำตายทำให้นักเรียนเนี่ยสามารถนำ ไปผันวรรณยุกต์อักษรสามหมู่ เพื่ออ่านออกเสียงคำได้ถูกต้อง และสามารถสื่อสารคำได้ตรงความหมาย หรือนักเรียนที่ชื่นชอบการแต่งบทประพันธ์ ก็สามารถนำหลักคำเป็นคำตายไปแต่งบทประพันธ์ได้ค่ะ ทีนี้เรามาดูแผนผังความ คิดสรุปบทเรียนของเราเลยค่ะ วันนี้นักเรียนเรียนเรื่องคำเป็นคำตาย คำเป็น ลักษณะของเขาคือเป็นพยัญชนะที่ผสมกับสระเสียงยาวในมาตราแม่กอกา เช่น อารี แม่ยาย คำที่ผสมกับสระอำ สระไอ สระเอา เช่น น้ำใจ อัมพร คำที่มีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กง กล กลม เกย เกิล เช่น สวย งาม กางเกง คำตายค่ะ คำตายจะมีเพียงสองลักษณะนะคะ คือคำที่ผสมด้วยพยัญชนะผสมกับสระเสียงสั้นในมาตราแม่กอกา เช่นคำว่ากะทิ ธุระ 2. คำที่มีมาตราตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่ กบ กบ กด เช่น กอด รัด กรอบ ปีก
สำหรับวันนี้นะคะ เรื่องของภาษาไทยที่เด็กๆได้เรียนรู้ เรื่องหลักจำคำเป็นหลักจำคำตาย ครูปุ๋ยหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์สำหรับนักเรียน วันนี้ฝากเด็กๆไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ